พี่ถ้าผมอยากออกรถอ่ะผมออกคันไหนดีพี่
ของหนูดีกว่าค่ะของหนูดีกว่าอยู่แล้วค่ะคันนี้รถบ้านมือเดียวสวยกว่าด้วยเนี่ยดูดิ
ของผมดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็รถบ้านครับผมนี่อันนี้ผ่อน7,000ผ่อนเท่าไหร่
นี่ผ่อนแค่6,000ค่ะหนู
นี่ฟรีดาว
คันนี้ก็ฟรีดาวค่ะหนู
เครื่อง 1.5 แรงด้วยนะ
เครื่องนี้1,200ประหยัดน้ำมันค่ะหนู
แหมขายยังไงดีอะ เฮ้ย
ไหนพูดไปดิของมึงดีกว่าของกูตรงไหนนี่คันนี้รถบ้านมือเดียวสวยกว่าเยอะ
อันนี้มีนี่ จัดล้อให้แล้วล้อพร้อมยาง
มานี่คันนี้รถบ้านมือเดียวแล้วก็เดิมๆด้วยเหมาะกับการใช้งานแต่งทรงแต่งซิ่งอะไรตลก
นี่ก็แอบซิ่งนิดนึงนี่ ไม่แพงคันนี้ไม่แพง
คันนี้ก็ไม่แพงคันนี้ผ่อนแค่6,000เองนะ
คันนี้พับเบาะได้นะเดี๋ยวจะพาดูไหมพับเบาะได้คันนี้พับเบาะได้กว้างข้างในกว้าง
คันนี้พอบอกไม่ได้แต่ก็กว้างกว่า
อันนี้
ควรไปคันไหนดี
ไม่150,000รถบ้านมือเดียวเหมือนกัน ปี15คันนี้ปี15เฮ้ยของน้องปีเท่าไหร่อ่ะ
ของหนูปี3พี่มาดูนี่พี่มาพี่ตามหนูมาพี่ตามหนูมาเดี๋ยวไปดูเลยรถเนี่ย เดี๋ยวมึงดูว่าของจริงอยู่ตรงไหน คันนี้รถบ้านมือเดียวนี่ เดิมๆ เราใจสุด นี่ใหม่มากนะไม่เชื่อดูนี่นะเอ้ยคันมึงมีนี่ปะวะป๊อก คันมึงมีพลาสติกตรงนี้ปะวะฮะมันใหม่แบบนี้ปะวะคันของมึงอ่ะเนี่ย
โอ้โหพับเบาะได้นะกว้างด้วยดูด้วยดู ยังไม่เดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่มาดูหลังนี่เดี๋ยวไม่เห็นภาพ นี่ใส่ถังน้ำมันได้ด้วยเห็นไหมเนี่ย
ก็กว้างเหมือนกันนี่เป็นไง หนูเข้าไปนอนให้ดูนี่ เนี่ยนอนได้เนี่ยคนตัวอ้วนแบบหนูเนี่ยยังนอนได้เลยคิดเอาแล้วกันเนี่ย
พี่ควรจะออกคันไหนดีระหว่าง yaris กับแจ๊สเนี่ย
ของหนูดีกว่า
พี่ชอบคันไหนอ่ะ
ก็สวยทั้งสองคันนะผ่อนเท่าไหร่นะลืม
เฮ้ยของน้องผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ผ่อน6,000เท่านั้นค่ะ
ของนี้ผ่อน7,000นิดๆตลอดสัญญา ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว
ของหนูก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวค่ะ
เอาน้ำมันไปเต็มถังปะ
หนูก็เอาน้ำมันไปอีกเต็มถังค่ะ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยอ่ะ
หนูก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยค่ะ
รถให้พี่ได้กี่บาทสองคันเนี้ย
อันนี้เหรอ อยากได้ราคาไหนเปิดราคามาถูกใจเดี๋ยวปิดให้
เหมือนกันเลยค่ะของหนูก็เหมือนกันแล้วของหนูนะคะถ้าจะเซ็นไฟแนนซ์อยู่จังหวัดไหนก็เซ็นได้นะคะเพราะว่ามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านค่ะ
โอ้โหเขาวิ่งเซ็น ทักมาคุยกัน